คือช่วงนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเดือด
อืม
แล้วถ้าในฟากของเพื่อไทยก็จะเป็นคุณทักษิณที่ลงไปช่วยหาเสียง
ช่วยหาเสียงค่ะ
ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจหลายพื้นที่ประเด็นก็คือเรื่องของการเอานโยบายของรัฐไปพูดบนเวทีปราศัย
อืม
ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย
ผิดหรือเปล่า
ก้ำกึ่งจะผิดกฎหมายเลือกตั้งไหมนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นอกจากเรื่องของคาสิโนเรื่องของ Entertainment Complex แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับกรณีที่กกตเนี่ยเขาระบุว่าการปราศัยของคุณทักษิณในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนายกอบจของพรรคเพื่อไทย ใช้นโยบายรัฐบาลหาเสียงท้องถิ่นเนี่ยก้ำกึ่งผิดกฎหมายเลือกตั้งท่านนายกบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้ช่วยหาเสียง
อืม
การที่จะพูดถึงนโยบายท้องถิ่นและบอกว่าจะสนับสนุนโดยนโยบายภาพรวมด้วยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติครับท่านนายกบอกก็ไม่ได้กังวลอะไรนะสมมุติว่ามีอะไรที่จะผิดก็ต้องชี้แจงอันนี้ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการไม่มีอะไรต้องห่วงอ่ะฟังเสียงท่านนายกหน่อยครับ
คุณทักษิณเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะคะการที่จะพูดถึงนโยบายท้องถิ่นแล้วก็ บอกว่ามันจะ support ในเรื่องของ นโยบายภาพรวมอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ได้กังวลอะไร ค่ะแต่ว่าอะไรที่ถ้าสมมติว่าจะจะผิดหรืออะไรก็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 ลองต้องต้องคงต้องชี้แจงก็เป็นไปตามกระบวนการ ก็ไม่มีอะไรต้องต้องเป็นห่วง
แล้วยังไม่หมดฮะยังมีอีกเรื่อง
อืม อีกประเด็นหนึ่ง
คือเลือกตั้งท้องถิ่นหนึ่งกุมภาพันธ์ถูกไหมฮะแล้วดิจิทัลเฟสสองที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
confirm ว่าเงินจะเข้าคือยี่สิบเก้ามกราคม
ตรุษจีน
เออทีนี้หลายคนเนี่ยตั้งคำถามโดยเฉพาะคอการเมืองบอกว่าเงินเข้ายี่สิบเก้ามกราคมจะเลือกตั้งนายกอบจกันวันที่หนึ่งเอ๊ะ มันเอื้อไหม
หมิ่นเหม่ไหม
เออมันเอื้อต่อการเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม
ท่านนายกบอกว่าเรากำหนดเรื่องของเฟสสองเนี่ยมานานแล้วประชาชนถามว่าจะมากี่โมงท่านนายกบอก
ค่ะ ท่านนายกคะ เงินหมื่นเฟสสองมากี่โมงนะลูก
เออ
เนี่ยชาวบ้านถาม
เนี่ย คือด้วยกระบวนการแล้วก็ท่านนายกท่านก็เร่งดำเนินการท่านก็บอกว่ากำหนดมานานแล้วเรื่องยี่สิบเก้ามกราคมช่วงปลายเดือนมกราคมกำหนดมาอยู่แล้วนะฮะบอกแล้วว่าเป็นระยะเวลาที่จะให้คือหลังวันตรุษจีนดูเรื่องงบประมาณดูเรื่องรายจ่ายมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเลยอย่าเอาไปโยงกัน
อืม ค่ะ ท่านนายกบอกไม่เกี่ยว
อืมไม่เกี่ยวครับ
นะคะ
นี่ฮะ